พระยาพิชัย
ใช่ครับ
ท่านทรงใช้ดาบเหล็กน้ำพี้
มีเหล็กน้ำพี้เป็นดาบคู่บารมีของท่านนะครับ ชื่อว่าดาบนันทกาวุธ
อ๋อ แต่คนสมัยก่อนเขาจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยอันนี้คือเหล็กน้ำพี้
ใช่ครับ คนสมัย เขาก็จะมีวิธีในการดูก้อนไหนเป็นก้อนแร่เหล็กน้ำพี้ ครับผม
นั่นแสดงว่าตรงพื้นที่บริเวณนี้มีแร่เหล็กน้ำพี้อยู่เต็มไปหมดเลย ในการที่ยกเหล็กน้ำพี้ตอนแรกต้องทำยังไงครับ
เราจะมาขอพรสักอย่างหนึ่งให้ประสบผลสำเร็จทำการยกเสี่ยงทาย
ครับ อืม
ถ้าประสบผลสำเร็จจริงๆ ขอให้ก้อนแร่เหล็กก้อนนี้ครับยกไม่ขึ้น
คุณอาเคยที่แบบไม่ได้ขอแล้วเกิดเรื่องราวแปลกๆกับตัวเองไหมครับ คุณอาครับตอนนี้เราตีเพื่อให้มันยาวใช่ไหมครับ
ยาว
อันนี้ทำดาบเล่มยาวเล่มฮะ
บรมวงศ์
พิเศษเพียงพิมพ์เที่ยวได้ไม่ลบหลู่มาในไลน์แอดเฟิร์มรับส่วนลดทันที สองร้อย บาท เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ภายในเดือนมีนาคมนี้เท่านั้น
พี่เองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความเมตตากับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเรานะครับวันนี้จะมาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเหล็กน้ำพี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเหล็กน้ำพี้เป็นอย่างดีแต่ความหมายคืออะไรทำไมถึงเรียกว่าเหล็กน้ำพี้วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้หลายๆคนได้เข้าใจกัน งั้นพี่อึ่งตอนนี้เราอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์นะที่เหล็กน้ำพี้แห่งนี้ถามนิดนึงว่าเหล็กน้ำพี้เนี่ยพี่พบเจอในทั่วไปทั่วประเทศป่ะหรือว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียว
ผม เหล็กน้ำพี้ครับก็จะพบที่นี่ที่เดียวนะครับไม่มีที่อื่นนะครับคล้ายๆกับว่าเป็นเหล็กโบราณนะครับที่มี
อ๋อเหรอ อ๋อ
คุณภาพดีแห่งเดียวที่สุดในโลกนะครับพบที่ในตำบลหมู่บ้านน้ำพี้ของเรานี่แหละครับ
ครับ คุณสมบัติคือเหล็กน้ำพี้นี่คือเหนียวแข็ง
ครับ
แล้วก็ที่เราได้ยินแน่นอนแหละพระยาพิชัย
ใช่ครับ
ท่านทรงใช้ดาบเหล็กน้ำพี้ถูกไหมครับ
ครับผมผูกมงคลที่มีอาถรรพ์เพื่อที่จะไปล้างอาถรรพ์ได้นะครับก็ท่านพญาพิชัยดาบหักก็จึงมีเหล็กน้ำพี้เป็นดาบคู่บารมีของท่านนะครับชื่อว่าดาบนันทกาวุธนะครับ
อ๋อ อ๋อ ดาบนันทกาวุธ
ครับผมผม
ทีนี้ในขั้นตอนในการทำเหล็กน้ำพี้เห็นบอกว่าที่นี่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยมีขั้นตอนแล้วก็เหมือนรูปปั้นจำลองเนอะให้ดูถ้างั้นไปดูเลยไหมพี่
ใช่ครับ ใช่เลย
มาถึงตรงนี้เห็นว่าเป็นจุดแรกใช่ไหมพี่
ครับผมตรงนี้จะเป็นจุดแรกครับ
พี่อึง พี่อึงตรงนี้อธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าตรงนี้คือกรรมวิธีอะไรครับ
ครับ เป็นการจำลองบอกว่ากำลังขุดหาแร่เหล็กน้ำพี้อยู่นะครับ
อ๋อสมัยเนี้ยเราจะตรวจดูได้ว่าเหล็กน้ำพี้ก็คือต้องใช้แม่เหล็กดูดถึงจะใช่แต่คนสมัยก่อนเขาจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยอันนี้คือเหล็กน้ำพี้
ใช่ครับ ใช่ครับ คนสมัย เขาก็จะมีวิธีในการดูนะครับว่าหรือว่าการสังเกตนะครับว่าก้อนไหนเป็นก้อนแร่เหล็กน้ำพี้นะครับ
อืม ครับ อ๋
ลักษณะของก้อนแร่เหล็กน้ำพี้นั้นก็จะเป็นก้อนสีดำนะครับหรือว่าเป็นสีมันวาวนะครับจะมีน้ำหนักมากกว่าก้อนหินธรรมดาทั่วไปนะครับ
ครับ อืม จับรู้เลย
จับรู้เลยตรงนี้เราต้องขุดหาก่อนแล้วก็นำเอาไปถลุงอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
ตรงนี้คือจุดแรกนะในการที่จะขุดหาเหล็กน้ำพี้ก่อน
ครับผม
ขั้นตอนที่สองอย่างที่พี่อึ่งบอกตรงนี้คือการถลุงใช่ไหมพี่
ครับผม
ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นคุณตาทั้งสามท่านเนี่ยเหมือนก่อเตาก่อไฟแล้วยังไงพี่วิธีขั้นตอนการทำ
ขั้นตอนในสมัยก่อนเมื่อเราได้แร่เหล็กน้ำพี้มานะครับเราก็จะมาทำการปั้นเตาขึ้นมานะครับเตาที่ใช้ถลุงเหล็กน้ำพี้เนี่ยครับก็จะทำมาจากดินเหนียว
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ที่ดีที่สุดก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่ทำมาจากถ่านไม้สักเพราะว่าไม้สักเนี่ยจะเร่งความร้อนได้สูงและจะไม่เกิดประกายไฟนะครับทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าเหล็กน้ำพี้จะละลายรวมตัวกันมาอยู่ทางด้านล่างนะครับ
อืม อ่า แล้วหมายความว่าก็เอาเหล็กน้ำพี้ใส่ไว้ในนี้
ใช่ครับ
คุณตาท่านนี้ก็เหมือนกับปั๊มลมอย่างนี้แหละครับ
อ่าเร่งความร้อนนะครับ
โหนี่คือภูมิปัญญาสมัยเมื่อก่อนเลยนะ
อ่าเมื่อเมื่อสมัยเมื่อก่อนนะครับ
คือเอาลมมาดันเข้ามาให้ไฟเนี่ยมันมีอากาศเข้าไปแล้วมันจะโหมหนักขึ้นหนักขึ้นมันจะร้อน
ใช่ครับ
แล้วเหล็กน้ำพี้เนี่ยที่มันอยู่ในนี้กองเถ้าถ่านเนี่ยก็จะละลาย
ครับ ใช่ครับ
ไหลลงไปอยู่ข้างล่าง
ใช่เลย
เราจะไปทำอะไรต่อพี่จากถลุงแล้ว
เราได้เหล็กน้ำพี้แล้วตัวนี้นะครับเราจะนำเอาเหล็กน้ำพี้นะครับไปทำเป็นดาบให้ชมนะครับ
อ่า เป็นดาบแล้ว
ครับผม
นี่เลยในการตีดาบก็คือต้องเอาเหล็กน้ำพี้ทำให้ร้อนอยู่ตลอดเวลาไหมอ๋อใส่เตาเผาด้านนู้น
ครับ ใส่เตาเผาด้านนู้น ครับผมพอเหล็กร้อนแดงก็จะมาทำการขึ้นรูปคนหนึ่งจะเป็นคนเร่งความร้อนนะครับ
อืม
คนที่จับคีมตรงนี้ครับที่ยองอยู่บนทั่งนะครับก็จะเป็นช่างแต่คนตีตรงนี้ครับก็จะเรียกว่าลูกค้อนนะครับช่างนะครับ
ครับ จะบอกว่าใครก็ได้มาตีแต่คนที่จะดีไซน์ให้ดาบออกมาเป็นลักษณะยังไงคือช่างเลยคือคนที่เอาคีมมาจับเหล็กเอาไว้
ใช่ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้พี่อึ่งบอกก็คืออันนี้คือก้อน
ก้อนแร่เหล็กน้ำพี้ครับ
ก้อนแร่เหล็กน้ำพี้
ครับผม
นั่นแสดงว่าหมายความว่าเอาก้อนนี้ไปหลอมในไฟก่อนถูกไหมครับพี่เพื่อจะแยกเหล็กน้ำพี้ให้เขาไหลออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอไหลออกมาเสร็จปุ๊บก้อนแร่เหล็กน้ำพี้ที่ที่ผ่านการถลุงแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ครับผมตรงนี้จะขุดพบจากเตาถลุง
ถูกไหมฮะ อ๋อ
ตรงนี้เราจะต้องไปใส่เตาเผาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้เนื้อเหล็กครับ
อ๋อให้ได้เนื้อเหล็กร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับตรงนี้ก็จะมีแร่เหล็กน้ำพี้เหล็กถลุงแล้วนะครับแล้วก็พระแสงพระขันซึ่งที่เนี่ยอย่างที่พี่อึ่งบอกมีอยู่สองบ่อมีบ่อพระแสงและบ่อพระขัน
ครับ ครับผม ครับ ผม ใช่ครับ
ต่างกันยังไงพี่
ถ้าเป็นพระแสงนะครับก็จะปลายแหลมแล้วก็มีคมด้านเดียวนะครับเหมาะที่จะเป็นพระแสงดาบที่คู่กับทหารเอกหรือว่าพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นนะครับส่วนพระขันดาบนะครับก็จะปลายแหลมเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีคมสองด้าน
อือฮึ ครับครับ อ่า สองคม
ครับผมจะแตกต่างกันตรงนี้
ครับ แล้วในการใช้อ่ะพี่
พระแสงดาบนะครับก็ต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนพระขันดาบก็คือก็มีบางส่วนเหมือนกันที่ไปใช้ต่อสู้นะครับ
อือฮึ อ๋อ ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าบ่อพระแสงแล้วก็พระขัน ตอนแรกที่ผมเข้าใจพี่อึ่งคิดว่าเป็นบ่อน้ำแต่จริงไม่ใช่เป็นบ่อที่เขาขุดเอาไว้
ใช่ครับ
อันนี้เพิ่งขุดหรือว่าขุดมานานแล้วครับ
ประมาณ สองสาม ชั่วอายุคนเอาแร่เหล็กน้ำพี้ตรงนี้ขึ้นมาถลุงนะครับ
เป็นหลักร้อยปี
ครับผม
นั่นแสดงว่าตรงพื้นที่บริเวณนี้มีแร่เหล็กน้ำพี้อยู่เต็มไปหมดเลย
ผิวดินหรือว่าขุดลึกลงไปประมาณ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร ก็ยังมีแร่เหล็กน้ำพี้อยู่
อ๋อ ใครที่จะสามารถเข้ามาขุดแร่เหล็กน้ำพี้นี้ได้
อนุญาตเฉพาะคนในหมู่บ้านเท่านั้นนะครับที่จะมาขุดเอาแร่เหล็กน้ำพี้เพื่อที่จะไปทำเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับ
อ๋อ คนนอกไม่สามารถได้เลย
ครับผม
แต่ทีนี้อย่างนี้พี่ผมขออนุญาตวันนี้นะเดี๋ยวผมจะลองตกเหล็กน้ำพี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะได้นะพี่อึ่งนะ
ครับผมครับ
ถ้างั้นขออนุญาตตกเลยนะกันพี่ทีนี้มีบ่อพระแสงแล้วก็บ่อพระขันเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถตกบ่อไหนก็ได้
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ขึ้นอยู่ในกรรมวิธีการทำนำไปเป็นพระแสงหรือว่าพระขัน
ใช่ครับ
อ้าวทีนี้ขออนุญาตขอเบ็ดหน่อยขอเบ็ดหน่อย
อ่า ลากเบาๆนะครับ ถ้าเราเห็นสังเกตว่ามันเขาติดแล้วเราก็ค่อยๆยกขึ้นมานะครับ
อันนี้ผมว่าติดแล้วนะ
ครับผม
ลองดูนะลองดูนะ
ครับ ครับ
เอาตรงนี้ใกล้ๆแล้วกันนะ
ครับผม
ใกล้ๆแล้วกันนะ
ถ้ามันเป็นแร่เหล็กน้ำพี้มันจะติดขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นก้อนหินธรรมดาทั่วไปนะจะไม่ติดขึ้นมา
มันจะไม่ติด
อ่า ค่อยๆยกได้เลยครับ ผมเห็นแล้วติดเยอะเลยครับ
ติดเยอะเลยเหรอพี่
ครับ อ่า
โอ
เทค้นิคในการตกนะครับ
ย
เริ่มมีเทคนิคในการตกนะครับส่วนมากก็แรกๆก็จะไม่ได้นะครับ
นี่
พอเรารู้เทคนิคในการตกก็จะได้ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ครับ
นี่ พี่อึ่งแล้วอย่างนี้เนี่ยคือถ้าคนตกได้แล้วเนี่ยเอากลับบ้านได้เลยเหรอครับ
อธิษฐานขอจากท่านเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี้นะครับ เพื่อที่จะไปทำเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวนี้ผมผมอธิษฐานขอก่อนนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะขอไปทำเหรียญรูปพ่อแก่ล้านทรัพย์นะครับสาธุสาธุ
อ่า พอตกได้ปุ๊บนะครับ ที่นี่ก็จะมีถุงซิปล็อกนะครับ
โอ้ยมีบริการด้วย
อ่ามีบริการให้ทุกอย่างนะครับ
อ๋อ
อ่าถุงซิปล็อกตรงนี้ก็จะเขียนบอกว่าแร่เหล็กน้ำพี้
ครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้ ตำบลน้ำพี้ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมเบอร์โทรนะครับผม
อ๋อบอกข้อมูลไว้เลยโอเคนี่นะ
ครับผม ครับ
เอาไปเป็นสิริมงคลนะเพราะว่าพี่อึ่งเล่าให้ฟังประวัติของเหล็กน้ำพี้เนี่ยก็คือมีคุณวิเศษในตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
กันของกันคุณไสยการสิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายหรือว่าตัวเองได้
ครับผม
นะครับใครมาตกก็อ่ะเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่มีเม็ดเล็กเม็ดน้อยไม่เป็นไรหรือว่าจะตกตกได้กี่รอบพี่มีจำกัดไหม
ตกกี่รอบก็ได้ครับ
ก็แล้วแต่เอาไปเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีซองเหมือนซองยาอย่างเงี้ยซองใสเอากลับไปฝากคนที่เรารักเท่านั้นเองนะฮะในขณะที่จะไปเดินถ่ายทำรายการนะครับต้องใช้เวลานะฮะบางทีถ่ายทำรายการทั้งวันแต่วันนี้วันนี้ช้าวันนี้น้องๆนี่ทีมงานนี่ตกเหล็กน้ำพี้กันหมดแล้วฮะไอ้นู่นตากล้องนะโอ้โหนั่นไหว้เลยอ่ะนั่นไหว้เลยอันนี้โปรดิวเซอร์ของเรานะน้องเอิญนี่เราอยากได้ไปทำอะไร
ได้ครับ
เอาไปฝากพ่อค่ะ
เทปนี้จะเสร็จไหม
<laughs>
เสร็จนะ
แป๊บหนึ่งพี่
อ่าโอเคอ้าวเต็มที่เต็มที่ไหนๆมาแล้วไงอ่าน้องตกให้ดูหน่อยดูให้ดูอ่าไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยไม่ไม่ไปไกลๆหน่อยไปไกลๆหน่อย
ไม่ใช่
อ้าวเอาตกตกแค่เนี้ยไม่รูดอ่ะเขารูดช้าๆอ่าเดินมาแล้วนะดึงขึ้นมาที่โอ้โหนี่ได้นิดหน่อยนะโอ้โหนี่โอ้ยเอื้อนได้บานเลยนี่ พี่อึ่งพี่อึ่งสามารถมองเห็นแล้วรู้เลยว่าอันไหนเหล็กน้ำพี้
ตัวพี่เองนะครับถ้าเดินมาอย่างเงี้ยเราก็สังเกตดูเลยว่าก้อนไหนเป็นก้อนแร่เหล็กน้ำพี้เลย
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วครับ
ชัวร์นะ
ครับผม
ผมเนี่ยด้วยความที่เอาจริงๆผมอะพอเห็นพี่อึ่งเนี่ยอธิบายให้ผมฟังผมพอจะรู้แล้วผมมั่นใจด้วยว่าผมไม่ผิดแน่นอน
ใช่ครับ
เอางี้ไหมเราให้เวลาคนละหนึ่งนาทีเอาเอาที่พี่มั่นใจเลยดีกว่าแล้วผมก็มั่นใจด้วยว่ายังไงผมต้องชนะพี่แน่นอนเอาเลยไหมหนึ่งนาทีนะ
อ่า ครับ เอาเลยครับครับผม
เชิญครับพี่
เอาเลยครับ
หนึ่งนาทีฮะหนึ่งนาทีฮะเดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คด้วยแม่เหล็กที่มีอยู่ตรงนี้นะถ้าเหล็กน้ำพี้จริงเนี่ยมันจะติดกับแม่เหล็ก
ก้อนใหญ่เมื่อกี้อยู่
เอาก้อนเดียวเลยพี่อึ่งก้อนเดียวเลยที่ชัวร์
ยังไง
นี่คุณผู้ชมก้อนเดียวเน้นๆเอ้ยไม่ยังไม่บอกดีกว่า อ้าวเทละ
โอเค
เทมาหนึ่งนาทีนะ
มาใครจะได้
หมดเวลายังนะหนู พี่อึ่งเชิญทางนี้เลยครับ
อ่ะได้เลยครับ
พี่อึ่งเอาจริงนะ ผมให้พี่อึ่งตัดสินใจทีแล้วกันถ้าพี่อึ่งแพ้ผมแต่พี่อึ่งอายผมใช้คำนี้อ่ะ
อ่าเธอหน้า
ผมใช้คำนี้ดีกว่าพี่ชัวร์นะ
<laughs> ครับของพี่ชัวร์อยู่แล้ว
นะหนูเอาแม่เหล็กมา
เนื่องจากปริมาณ
มันหนักไงอุ๊ย
เนี่ยฮะถ้าเหล็กน้ำพี้และเหล็กน้ำพี้จะติดกับแม่เหล็กถ้าไม่ติดกับแม่เหล็กคือไม่ใช่แร่เหล็กน้ำพี้
ใช่ อ๋อ ฟุกหรือเปล่า
ครับผม ไม่ฟุกครับไม่ฟุก
มีร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์หนักๆเลยนี่สีใช่สีเดียวกัน
ใช่ครับ สีใช่ อ่าเห็นไหมครับ
เอ๊ะถ้าปล่อยเนี่ยมันจะติดนะถ้าเหล็กน้ำพี้แท้ๆดู
ใช่ครับ ครับ ใช่
ไม่แต่สีเหมือนกันมาก
ลักษณะของเขานะครับมันจะแตกต่างกันนิดนึง
ครับ
นั่นมันจะดำอย่างเดียวนะครับแต่ตรงเนี้ยจะดำออกเลื่อมๆเห็นไหมครับ
อ๋อ ตรงนี้คืออย่างที่พี่อึ่งบอกนะฮะศาลเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี้เคยมีการเข้าทรงกันประทับทรงกัน
ใช่ครับ
เจ้าพ่อท่านบอกว่าท่านชอบอยู่ศาลนี้มากกว่า
ครับผม
เพราะงั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกเหรียญพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์ในวันนี้มีโอกาสมาที่บ่อเหล็กน้ำพี้ก็เลยขอมวลสารเหล็กน้ำพี้เนี่ยไปทำในการจัดสร้างเหรียญพ่อแก่รุ่นล้านทรัพย์เนื้อเหล็กน้ำพี้แล้วกันนะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเหล็กน้ำพี้หน่อยนะมาน้องอูเชิญเชิญเชิญนี่น้องอูครับน้องอูนี่พี่พี่อึ่ง
ครับผม ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปขอจากเจ้าพ่อเหล็กน้ำพี้กันเป็นที่ระลึกของรายการของเราพี่
ครับผม
นะสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญเท่านั้นเองนี่พี่อึ่งดูครับนี่
ครับ
นี่ครับเหรียญพ่อแก่
ครับผม
รุ่นล้านทรัพย์นะ
ครับ
ที่ศาลแห่งนี้มีการเสี่ยงทายถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ
ในการที่ยกเหล็กน้ำพี้ตอนแรกต้องทำยังไงครับขั้นตอน
บอกว่าเราจะมาขอพรสักอย่างหนึ่งให้ประสบผลสำเร็จนะครับทำการยกเสี่ยงทายนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครั้งแรกยกให้สูงที่สุดนะครับพอครั้งต่อไปเราก็บอกว่าถ้าประสบผลสำเร็จจริงๆ
อืม ครับ
ขอให้ก้อนแร่เหล็กก้อนนี้ครับยกไม่ขึ้นนะครับหรือว่าหนักกว่าเดิมนะครับ
อ๋อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเดี๋ยวผมจะให้น้องอู๋เนี่ยลองอธิษฐานดูแล้วกันเอากล้องมาจับตรงนี้ตรงนี้น้องอู๋เมื่อกี้พี่อึ่งเขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ยขอท่านก่อน
ครับผม
ขอแล้ว
ถ้าสมมติอ่ะถ้าสำเร็จเนี่ยขอให้ยกขึ้นสูงที่สุดอะและครั้งที่สองถ้าสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
โอเค
ถูกไหมพี่
ครับผม
โอเค
ก็คือเราก็ยกขึ้นอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
ยกขึ้นอ่าครั้งแรกนะครั้งแรกนะ
ครั้งแรกขอให้ยกให้เบาที่สุดให้สูงที่สุดอะครับ
อ่า
พร้อมนะ
เอายกได้ยกได้ยกได้
สบาย
สบายนะ
อ่าเอามา
อ่าไหว้ขอครั้งที่สองก่อน
ต้องขออีกไหมหรือว่า
ต้อง
ครับผมขอให้เหมือนเดิมครับแล้วแต่บอกว่าให้ยกหนักกว่าเดิมหรือยกไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้น แต่ว่าถ้าตามหลักความเชื่อคือครั้งแรกขอให้ยกขึ้นสบายๆครั้งที่สองเนี่ยขอให้หนักขึ้นบางคนเนี่ยเขายกไม่ขึ้นเลยนะบางคนเขาจะมีอาการหนืดๆหน่วงๆบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ เออใช่ครับ
อาจจะสำเร็จแต่ว่าค่อยๆไปแล้วขออะไรไป
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อโอเคไม่นะไม่แปลกเลยไม่แปลกเลยไม่แปลกเลยไม่แปลกไม่แปลกไปไหนอะไม่ไม่ไม่แปลกเลยไม่แปลกเลย
ไปแล้ว
พี่อึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของตำบลน้ำพี้นะครับก็จะรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อมาจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับก็จะมีวัตถุมงคลที่ทำมาจากแร่เหล็กน้ำพี้แล้วก็เหล็กน้ำพี้นะครับที่จำหน่ายอยู่ข้างในนี้นะครับ
อ๋อ ครับ ฮะ อ๋อ นั่นแสดงว่าคนในชุมชนเนี่ยรวมตัวกันตั้งกลุ่มเป็นโอท็อปนั่นแสดงว่าในร้านค้าแห่งนี้ก็เป็นของชาวบ้านที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ ของชาวบ้านที่นี่
ก็จะเป็นร้านค้าของชาวบ้านที่รวมตัวกันอย่างนี้ก็เป็นพระแสง
ใช่ครับ พระแสงดาบครับ
นะฮะพระแสงดาบ
ครับ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเชือกถักด้วย
เชือกถักนะครับก็จะมีส่วนมากก็แร่เหล็กน้ำพี้นะครับจะทำเป็นพระเครื่องต่างๆ
อ่า ครับ จริงๆถ้าเหล็กน้ำพี้เนี่ยก็ไม่พ้นพระแสงขัน
อ่าใช่ครับแต่ถ้าเป็นตัวแรกก็จะเป็นพวกสร้อยรูปประคำอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเครื่องประดับต่างๆครับ
แน่นอนอยู่แล้วแหละ อ๋อ อ่ะมาถึงตรงนี้ครับตรงนี้คือผมมาสะดุดตาตรงนี้ครับพี่อันนี้สวยมากอันนี้ขออนุญาตจับได้ไหม
จับได้ครับได้ครับ
จับได้เนาะ
ครับ
นะครับนี่ครับโอ้โหสวยมาก
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าประดับมุกนะครับ
ฮะเดี๋ยวขออนุญาตดึงดูได้ไหม
ถอดดูได้ครับถอด ได้เลยครับ คือได้ทั้งฝักทั้งด้ามทั้งฐานนะครับราคา
ทั้งฝักทั้งด้ามทั้งฐาน
ครับผมราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับมันจะเป็นความเชื่อแต่ละภูมิภาคไปนะครับเพราะ
อ๋อ ครับ แล้วเหล็กเนี่ยก็คือเหล็กน้ำพี้เลยเหรอพี่อ๋อเห็นมีแบบแบบถลุงเก่าแล้วถลุงใหม่คืออะไรครับ
ครับผม ใช่ครับถ้าการเก่ากับถลุงใหม่นะครับเขาจะเขียนไว้เนาะว่าเป็นเหล็กตะกันเก่าหรือว่าเหล็กถลุงใหม่อะไรประมาณนี้
อ่าฮะ เหล็กตะกันเก่าคือ
ทำขุดหามาจากเตาเก่าๆที่คนในสมัยนั้นน่ะไปถลุงไว้นะครับผม
อ๋ออันนี้ก็เก็บดีสิเป็นอุ้ย
ครับผม เรียกว่าตะกันเก่าลักษณะตรงนี้ก็คือเป็นพระขันแตกต่างกับพระเสกเมื่อกี้นะครับ
พระขัน แล้วก็ตรงนี้เป็นอักขระ
อักขระครับ
ของภาษาอะไรอะพี่
เป็นภาษาขอมครับ
ภาษาขอม
ครับ
ผ่านการปลุกเสกมาหรือยังครับพี่
ถ้าพูดกันจริงๆนะเหล็กน้ำพี้ครับเขาจะมีอานุภาพอยู่ในตัวแล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสกนะครับผมถอดดูอันนี้ครับอันนี้จะเป็นกิจครับอ่า
อ๋อ เอาเป็นกริดเหรอครับหูยนี่
ครับผม นะฮะกิจครับ
กริดเมื่อสมัยก่อนเขาไว้ทำอะไรอะพี่
จะเป็นสัตวุธของทางภาคใต้นะครับกิจ
โอ้โห
คนขายเขาจะทราบหมดแหละครับว่า
ครับแบบไหนเป็นอะไรถูกไหมฮะโอเค
เหมือน ใช่ครับเนี่ย พวกชาวบ้านก็จะรวมกลุ่มกันเอาวัตถุมงคลต่างๆนะครับมาจำหน่าย
อ๋อนี่มี
ไว้ให้กับผู้ที่มาเที่ยวชมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่ทุกอย่างก็คือเป็นแร่เหล็กน้ำพี้หมดเลยพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
ชื่อประภัสสรค่ะ
ที่นี่เปิดมานานยังพี่
สิบกว่าปีอะค่ะ
ผมเชื่อว่าตรงนี้อยู่ที่อุตรดิตถ์นะหลายคนที่ดูรายการของเราไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอยากได้เหล็กน้ำพี้ไปที่บ้านเนี่ยที่นี่มีการจัดส่งให้ไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหม
ค่ะ
ติดต่อได้ทางไหนพี่
ทางไลน์ค่ะค่ะ
เบอร์นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ตรงหน้าจอให้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด สี่ แปด นะเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ให้นะใครที่สนใจในกระบวนการของเหล็กน้ำพี้แล้วที่นี่เหล็กน้ำพี้แท้นะครับเพราะว่าบ่อเหล็กน้ำพี้อยู่ตรงนี้เองเดินไปประมาณไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วเพราะนั้นอันนี้มั่นใจได้ว่าเป็นเหล็กน้ำพี้ของแท้ต่อไปนี้เราจะพาไปชมเราเห็นแล้วอันนี้คือปลายทางนะแต่ว่าต้นทางก่อนจะมาเป็นดาบเล่มนี้จะทำยังไงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูขบวนการขั้นตอนของการตีเหล็กน้ำพี้กันครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของคุณอาไวยพจน์
ครับ
นะคุณอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณอาเป็นช่างในการตีดาบมานานยังครับ
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปีหมายความว่าสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นหรือว่าไงครับ
ครับ ถ้าพูดถึงประมาณนั้นก็ใช่
ในการตีเหล็กแต่ละที่เนี่ยผมว่าเหมือนกับลายมือของช่างแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
สมัยนี้เขามีเครื่องในการที่จะตีดาบให้มาแบบแต่ทำไมยังคงจะต้องทำแบบสมัยเก่าอยู่ครับ
เป็น ให้เป็นเป็นงานมือจริงๆ
เขาเรียกว่าอะไรให้สืบทอดวัฒนธรรมดั้งเดิมมากคุณอาทีนี้คุณอาครับกระบวนการขั้นตอนในการจะเป็นดาบน้ำพี้สักเล่มหนึ่งคุณอาต้องไปไปขุดเอาแร่เหล็กน้ำพี้เองเลยไหมครับ
ใช่ ผมไม่ได้ไปขุดเองแต่ผมซื้อ
ซื้อมาหมายความเป็นก้อนเหมือนกันที่เมื่อกี้
ก็เป็นก้อนแร่
คุณอาซื้อแบบนั้นมาเลย
ใช่
แล้วก็มาเริ่มถลุงเองที่บ้านนี้เหรอครับพาไปดูได้ไหมอยากเห็นภาพเลย
ใช่เตาสี่ ดูได้ดูได้
ไป
ได้
ขั้นตอนกระบวนการจะต้องมีการไหว้ขอก่อนไหมหรือทำพิธีขออะไรอย่างนี้ก่อนไหมฮะ
มีเป็นบางครั้ง
คุณอาเคยที่แบบไม่ได้ขอแล้วเกิดเรื่องราวแปลกๆกับตัวเองไหมครับ
ผมไม่มีผมขอทุกครั้งเราเราทำอย่างนี้เราเราขออนุญาตท่านมาตั้งแต่แรกแล้วเราก็มีอุดมการณ์แล้วก็รักษาคำขอคำมั่นสัญญาว่าเราจะทำน้ำพีอย่างนี้เราไม่ได้ทำอย่างอื่น
อ๋อ อืม ตรงนี้คือที่เอาไว้ถลุง
ถลุงตรงนี้
แร่เหล็กน้ำพี้ตรงไหนครับคุณอา
อ่ามามานี้อันนี้เครื่องตำเครื่องแยกแร่อันนี้รีแร่แร่แร่ นะครับอันนี้ตำตำแล้วคัดเอาผงออกแล้ว
อ่าฮะ
ตำสามรอบแล้ว
อันนี้คือเหล็กน้ำพี้
อันนี้พร้อมใช่พร้อมที่จะทำการถลุงเตาถลุงอันนี้
อ๋อเตาถลุงคืออันนี้
อันนี้
หมายความว่าเราก็ใส่แร่เหล็กน้ำพี้ไปในนี้เหรอครับ
ใช่
เกิดการเผาผลาญกันเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะฮะที่แร่เหล็กน้ำพี้จริงๆก็จะละลายลงมาถูกไหมคุณอาจับตัวกันเป็นก้อน
อ่า อ่าจับตัวไปก่อน
ส่วนที่ไม่ไม่ใช่เหล็กน้ำพี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ
จะเป็นเป็นสแลกหรือเป็นครีมก็จะไหลออกข้างล่างเห็นไหม
ลงข้างล่างอ่ะ
ถ้ายี่สิบห้าโลก็
ตรงนี้อาจารย์
ก็จะเหลือเหลือเหล็กประมาณหกโลหรือเจ็ดโล
อุ้ย
พอหกโลเจ็ดโลทีนี้เราก็ไปทุบสแลกอัดควบแน่นเป็นก้อนเป็นแท่ง
ครับ
ก็จะเหลือประมาณสัก สองจุดห้า คือสองโลครึ่งเต็มที่ละ
จากยี่สิบห้ากิโล
ใช่
เหลือสองโลครึ่ง
ใช่
นะฮะแต่ว่าคือผมอยากจะบอกว่าคือถ้ารู้กระบวนการขั้นตอนการทำนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะยังไงต่อครับคุณอาพาผมไปดูตรงขั้นตอนการอัดหน่อยครับ
อืมยังไม่ได้ตียัง
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับคุณอา
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องมาเข้าเตานี้
เตานี้คือเตา
เตาอัดเพื่ออัดแท่งอัดเป็นแท่งอย่างอย่างนี้
อัดยังไงอะครับคุณอา
ก็เอาเหล็กเข้าเตาแล้วก็ก่อไฟแล้วเหล็กเข้าเตา
อุ้ยร้อนครับร้อนครับ
ไม่ร้อนอุ่น
ร้อน
อุ่นอุ่น
ร้อนฮะ
อุ่นอุ่นแห้งอันนี้เย็น
อุ้ย อันนี้เย็น
เย็น
อ่าโอเคอัดให้เป็นแท่งแบบนี้กระบวนการอัดอัดยังไงครับคุณอา
อืมเป็นแท่ง ติดไฟแล้วก็เอาเหล็กเข้าเตาเหล็กมันอ่อนตัวปุ๊บก็เอาครีมจับมาแล้วก็ไปเข้าเบ้าไม้ตรงโน้นปั้นเป็นก้อนก่อนก้อนกลม
ก้อนกลมก่อน
อ๋อแดงที่สองแดงต่อไปก็อ่อนตัวพอที่ขึ้นเม็ดเริ่มประสานกันเกาะตัวเหนียวอะ
ครับและพอเสร็จจากได้เป็นแท่งแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับคุณอา
ขั้นตอนต่อไปก็ยืดแท่งละ
ยืดแท่งแล้วหมายความจะขึ้นเป็นรูปทรงดาบแล้วอ๋อ
อ่ายืดแท่ง ใช่ไม่ได้ขนาดของมันเพื่อที่จะตีขึ้นรูป
วันนี้ผมขออนุญาตลองตีได้ไหมครับคุณอา
ได้
อ้าวถ้าอย่างนั้นลองดูครับเดี๋ยวให้คุณอาลองทำให้ดูนะว่า
ได้ เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
ในการตีเหล็กเนี่ยจะออกมาเป็นดาบพระแสงหรือว่าพระขันเนี่ยต้องทำยังไงบ้างผมมีหน้าที่ตีอย่างเดียวเลยนะคุณอาเดี๋ยวค่อยดูฝีมือผมนะ
อ่าเดี๋ยวผมจะดู
เดี๋ยวค่อยดูเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่า
ผมพร้อมมากเอางี้ดีกว่าตีดีคุณอาบอกดีเลยนะ
ได้
ถ้าตีไม่ดีคุณอาสามารถดุผมได้เลยนะ
ได้ ไม่ดู
อ่าว่า
ชี้ว่าเป็นยังไง
ควรจะเป็นยังไง
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มการตีเหล็กน้ำพี้แล้วนะครับ
เอานะ
ดาบเหล็กน้ำพี้อย่างนี้เลยเหรอ
เอา
อุ้ย ผมไง
เข้ามาใกล้ๆเดินมาใกล้ๆ
มาดิ เดินเอา
อยู่ไกลเกิน
เอา เอ้ย ไอ้อู
<laughs> คุยนักคุยหนา
ช่วยคุยกับคุณผู้ชมนิดนึงคุยไปก่อนคุยไปก่อนคุยคุยคุยเยอะๆ
มันเสียแรง
คุยเยอะๆฮะเขาบอกว่าคุยเยอะๆทำไมไม่คัดก่อนอ่ะ
อืม ไม่คัดคุยคุยไปก่อนบอกบอกขั้นตอนกระบวนการ
อืม
ทำไมต้องตีสองคนครับมา
ตีสองคนมันก็จะได้เร็วขึ้น
ผมตอบให้ผมตอบให้ทำไมถึงตีสองคนรู้ไหมตีคนเดียวเหนื่อย
อ่า ถ้าถ้าตีสองคนเหล็กมันก็จะขยายตัวเร็วใช่ไหมยืดออกเร็วยาวเร็วใช่ไหมบางเร็วอะไรเงี้ยประหยัดเวลาเร็วใช่ไหม
คุณอาครับตอนนี้เราตีเพื่อให้มันยาวใช่ไหมครับ
ยาวให้
อันนี้ทำดาบเล่มยาว
จะทำพระขันเนี้ยเล่มเนี้ย
ทำมาขันเล่ม
แค่นี้
ฮะ
คือคือตีแล้วผ่าไงผ่าครึ่ง
อ๋อ
ผ่าครึ่ง
เล่มแค่นี้
บรมวงศ์
เดี๋ยวนะที่เราตีเมื่อกี้คือเล่มแค่นี้เอง
อ่าอันนี้ตีผ่าผ่าเป็นซี่เป็นซี่งั้นงี้อย่างงี้ไงเนี่ยเป็น
จากเหล็กนี่เหรอ
ใช่
ซี่
ตีเหลือแค่นี้ใช่ไหมครับ
ติ
เดี๋ยวก็จะผ่าผ่าเป็นอย่างงี้
ผ่าอีก
แล้วก็จะไปขึ้นรูปเนี่ยได้
ขึ้นรูปเป็นแบบนี้มาผมต้องทำให้สำเร็จ
เอาเข้ามา
เอา เร็ว เฮ้ย เอ้ย
ต้องต้องช่างช่างให้หยุดค่อยหยุด
เร็ว เร็ว
แต่ช่างเขาจะไม่บอกช่างเขาจะ
เร็วดิ หลังจากที่เราได้ดูทุกขั้นตอนกระบวนการในการทำดาบน้ำพี้มาสักเล่มหนึ่งอาจารย์ไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะครับเป็นเรื่องที่โอ้โหยากแล้วก็ต้นทุนในการทำแต่ละอย่างสูงมากนะครับต้องใช้แรงคนต้องใช้สติปัญญาภูมิปัญญาที่ได้สั่งสมมาประสบการณ์ที่สั่งสมมาในการทำเป็นพระแสงสักเล่มหนึ่งทำเป็นพระขรรค์สักเล่มหนึ่งเหนื่อยนะอาจารย์ถ้าถามผมตรงผมเหนื่อยมากตอนนี้แขนข้างขวาผมหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้เนี่ย
แต่เหนื่อยเหนื่อยมีความสุขนะ
เหนื่อยมีความสุข
ฮะความสุขที่เราได้ทำงานตรงนี้ที่ที่เรารักเราชอบแล้วก็เลี้ยงตัวเราได้เลี้ยงจิตเราใจเราได้ในขณะเดียวกันพร้อมกัน
ครับ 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 อาจารย์ผมถามในฐานะที่ถ้าคนนอกมองอาจารย์ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนที่ยังดำรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านดังดำรงไว้ซึ่งศาสตร์ในการตีดาบแบบโบราณโบราณอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจนะแล้วก็ดีใจที่เราเราไม่ใช้ชีวิตแบบนี้เราได้ทำแบบนี้เราไม่ไม่ไม่ล้ำยุคไม่ไม่ทิ้งยุคเก่าถือว่าได้ได้สืบสานภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของคนโบราณระดับหนึ่งให้คนรุ่นหลังได้รู้ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวน้ำพีหรือว่าช่างตีเหล็กน้ำพีในสมัยโบราณและปัจจุบัน
อาจารย์ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมาก
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็ใน อี พี นี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เฟิร์มนะครับนี่เฟิร์มเซรั่มใครอยากมีผมดกดำมีหนวดเคราที่ดกดำนะครับใช้เลยหาซื้อได้ที่ ไลน์ แอดนะครับพิมพ์แอดนำหน้าแล้วก็ เอฟ อี อาร์ เอ็ม แอดเฟิร์มนั่นเองลองใช้ดูตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
ครับครับโชคดีครับครับโชคดีครับ
แล้วก็ฝากแฟนรายการทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่อันนี้คือเรื่องราวของคนวิถีชุมชนในตำบลน้ำพีล่ำลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับจะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ